ได้หลักฐานนาทีกระทืบมาแล้วนะฮะและก่อนหน้านี้จะเห็นแค่รถไล่แต่นี่คือนาทีธนานพโดนเจ็ดตำรวจลุมฮะ จะเห็นว่านี่คือสกัดรถผิดคันอย่างที่บอกคันหน้าแหกด่านธนานพเนี่ยคุณผู้ชมฮะโดนเรียกตรวจแอลกอฮอล์แล้วเขาไม่ได้เมาหลังจากนั้นเขาขับออกไปปรากฏว่าเจอตำรวจจับผิดตัวแทนที่มันจะไปจับไอ้คันที่แหกด่านมันมาจับคันธนานพและนี่คือนาทีตอนลุมเพราะเขาบอกว่ายืนยันด้วยยุทธวิธีของตำรวจคำถามก็คือมีพวกไม่ใส่เครื่องแบบด้วยถูกไหมฮะแล้วก็มีคนใส่เครื่องแบบด้วย จะเรียกว่ากระทืบหรือรุมแต่ว่าธนานพกับคุณพ่อเขาซึ่งก็เป็นอดีตตำรวจ บอกว่าเขาโดนกระทืบหลักฐานชิ้นนี้คือหลักฐานใหม่นะฮะเพราะตอนลุยหนึ่งแค่เห็นรถไล่ล่ากันเราขออนุญาตเปิดเต็มๆให้คนไทยได้ดูแล้วเจ็ดตำรวจจะอธิบายความยังไงดูนะฮะนี่คือเจ็ดคนกระทืบแล้วนะฮะ กระทืบแล้ว อุ้ยขนลุกของจริงป่ะอันนี้ นี่ลุกของจริงเลย คำถามคือเขาไม่ได้เมาคุณทำกับเขาอย่างนี้ได้ยังไง นี่คือหลักฐานสำคัญที่คนไทยควรต้องดูและขอบคุณท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับท่านผู้การจราจรผู้การนครบาลสามที่สั่งเอาผิดตำรวจเจ็ดคน นี่คือนาทีสำคัญนะฮะให้ดูเต็มๆไม่ต้องตัดต่อด้วยและเตะเขาฮะกี่ครั้งแล้วผมจำไม่ได้